สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับดอกลำโพง เอช เค นะครับผม ตอนนี้ผม modify ใส่กับลำโพงบลูทูธ เอส สอง สองศูนย์สองห้า นะครับผม เอส สองศูนย์สองห้า ตัวนี้คือดอกเดิมมันนะครับ ดอกเดิมมันแม่เหล็ก แม่เหล็กเท่ากับปากลำโพงเลยครับผม นี่ดอกเดิมมันสองดอกครับผม ดอกเดิมมันจะอยู่ประมาณห้าวัตต์ครับผม ไอของลำโพง เอช เค นี้มันจะอยู่ประมาณ สูงสุดได้ประมาณยี่สิบวัตต์ครับผม ตัวนี้ก็ของเดิม นี่นะครับผม ลอง modify ขับขยาย เอส สองศูนย์สองห้า ห้าวัตต์ครับผม นี่ดอกลำโพงจะประมาณนี้ เป็นแม่เหล็ก Neo ใส่ถ่านเข้าไปสามก้อนฟังยาวๆสองวันนะครับผม จะเป็นแบบนี้นี่เพิ่ม capacitor เข้าไปนะครับ เพื่อให้เบสไม่ตัด นี่ครับผม ดอก เอช เค รู้สึกว่า port ลมมันจะเล็กนิดนึง แต่ไม่เล็กนะครับผม ผมว่าจะซื้อขยายโมดูลแอมจิ๋วประมาณสิบห้าคูณสิบห้าวัตต์มาโมใส่แผงวงจรตัวนี้ดูนะครับผม ใช้บอร์ดตัวเดิมแต่จะเอาขยายตัวอื่นเป็นตัวขับดอกลำโพง เอช เค ตัวนี้ ลองรีดกำลังวัตต์ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวทดสอบเสียงกันนะครับผมแรงๆครับผม ขนาดขยายห้าวัตต์ยังแรงขนาดนี้ใส่ลงบล็อกพอดีเลยดอก เอช เค เราลงในบล็อกกันเลยครับ ให้เสียง ให้เสียงที่ใสดีมากเลยครับผม ดอก เอช เค ให้เสียงที่แจ๋วมากเลย โอเคนะครับ ลองไป modify ทำดูนะครับผม แจ๋วเลย ขอบคุณมากครับ